สวัสดีครับ นี่คือการสรุปข่าวสารสำคัญสำคัญที่กลั่นมาจากที่ประชุมของจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ เราคัดมาเฉพาะประเด็นที่กระทบกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะในเดือนธันวาคมนี้ครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องที่คุยกันในห้องประชุมเนี่ย พอมาถึงพวกเราแล้ว มันจะกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวยังไงได้บ้างนะครับ เราจะมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆ เลย ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรายังไง มาเริ่มกันด้วยเรื่องดีๆ ส่งท้ายปีกันก่อนเลยดีกว่าครับ เป็นโอกาสที่เราทุกคนจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการให้ครั้งสำคัญมากๆ นั่นก็คือโครงการบริจาคโลหิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติครับ โครงการนี้มีชื่อว่า 70 พรรษา 70 ล้านซีซี จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่เราจะได้ทำความดีร่วมกัน แล้วที่สำคัญเลยนะ โลหิตทุกๆ หยดเนี่ยสามารถต่อชีวิตให้ผู้ป่วยได้อีกหลายคนเลยนะครับ
ใครที่สนใจนะครับ จดไว้เลยนะ วันพุธที่ 17 ธันวาคมนี้ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงเลยครับ สถานที่ก็คือที่ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอเมืองพิษณุโลก ก็เตรียมร่างกายให้พร้อม แล้วไปร่วมทำบุญใหญ่ด้วยกันนะครับ
โอเคครับ จากเรื่องของการทำความดีเพื่อส่วนรวม เรามาต่อกันที่เรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างให้ปลอดภัยกันบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ ใช่แล้วครับ ทางการได้กำหนดช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังกันแบบเข้มข้นเป็นพิเศษเลย หรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่า 7 วันอันตรายนั่นแหละครับ เป็นช่วงที่ทุกหน่วยงานจะมาร่วมมือกันรณรงค์เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งช่วงเวลาเฝ้าระวังพิเศษที่ว่านี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2568 ยาวไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 เลยครับ เป็นช่วงที่คนเดินทางกันเยอะที่สุดแล้ว แล้วดังนั้นความร่วมมือจากพวกเราทุกคนนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่จะทำให้ทุกคนได้ฉลองกันอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัย
และนี่ก็คือคำขวัญของการรณรงค์ในปีนี้ครับ ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุ ง่ายๆ สั้นๆ แต่ทรงพลังมาก อยากให้ทุกคนท่องไว้ในใจเลยครับ ทุกครั้งที่จับพวงมาลัย
เอาละครับ เปลี่ยนโหมดมาเตือนภัยอีกรูปแบบหนึ่งกันบ้าง อันนี้ก็ใกล้ตัวมากๆ แล้วก็อันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือภัยจากแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์ หรือสแกมเมอร์ ที่ต้องบอกเลยว่านับวันยิ่งเก่งขึ้น กลโกงก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เลยครับ
คำถามสำคัญก็คือ แล้วไอ้กลโกงที่ว่าเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างล่ะ การรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกมิจฉาชีพเนี่ยแหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
รูปแบบที่เจอกันบ่อยๆ ก็ยังคงเป็นการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ ส่งลิงก์แปลกๆ มาให้กด หรือว่าหลอกขายของ แต่รู้ไหมครับว่าหัวใจของกลโกงพวกนี้คือการใช้หลักจิตวิทยา เขาจะสร้างความกลัว ความโลภ หรือความรู้สึกว่าต้องรีบทำ เพื่อกดดันให้เราตัดสินใจพลาดไป จนตกเป็นเหยื่อในที่สุด
เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสติครับ ถ้าเจออะไรที่มันดูดีเกินจริง หรือมันน่ากลัวเกินเหตุเนี่ย ให้หยุดคิดก่อนเลย ตั้งคำถามเยอะๆ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งโอนเด็ดขาด การช้าลงแค่แป๊บเดียวอาจจะช่วยรักษาเงินเก็บทั้งชีวิตของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเจอต้องรีบแจ้งเบาะแสทันที และนี่แหละครับเบอร์ที่สำคัญมากๆ ต้องเมมไว้ในเครื่องเลยนะ 1441 ครับ 1441 เป็นสายด่วนของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์หรือ AOC โดยตรงเลย ถ้าแบบ เอ๊ะ รู้สึกแปลกๆ เหมือนจะโดนหลอก หรือว่าอยากปรึกษาอะไรเนี่ย โทรเบอร์นี้ได้ทันทีเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะ 1441 ครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วครับ จากการป้องกันภัยจากข้างนอก เรามาดูเรื่องการดูแลสุขภาพจากข้างในกันบ้าง โดยเฉพาะช่วงที่ลมหนาวเริ่มมาแบบนี้ การเตรียมร่างกายให้พร้อมเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยจริงๆ ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ฝากความห่วงใยมาถึง 4 กลุ่มโรคหลักๆ ที่มักจะมาพร้อมกับหน้าหนาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร ไปจนถึงโรคติดต่อ แล้วก็ภาวะแทรกซ้อนทางหัวใจ ซึ่งจริงๆ วิธีป้องกันเบื้องต้นก็คือหลักการง่ายๆ ที่เรารู้กันดีเนี่ยแหละครับ ดูแลความสะอาด แล้วก็ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือพวกไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ รวมถึงภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันจากอากาศเย็นจัดๆ เนี่ยต้องใส่ใจมากๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กๆ ผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว กลุ่มนี้จะเปราะบางที่สุดเลย การดูแลอย่างใกล้ชิดจึงสำคัญมากครับ เอาละครับ เพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยไม่ลอยหายไปไหน เรามาทบทวนกันอีกสักรอบในรูปแบบที่เรียกว่าแผนปฏิบัติการง่ายๆ สำหรับเดือนธันวาคมนี้กันครับ สรุปเป็นภารกิจ 4 ข้อง่ายๆ ประจำเดือนนี้เลยนะครับ 1. ไปร่วมกันบริจาคโลหิต 2. ขับรถกลับบ้านหรือไปเที่ยวด้วยความไม่ประมาท 3. มีสติตลอดเวลา รู้เท่าทันมิจฉาชีพออนไลน์ และข้อสุดท้าย ดูแลสุขภาพของตัวเองและคนที่เรารักให้อบอุ่นแข็งแรงครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า นอกจากเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ยังจะมีอะไรอีกบ้างที่เราแต่ละคนพอจะทำได้ เพื่อช่วยกันทำให้พิษณุโลกบ้านของเรา เป็นพื้นที่ที่มีแต่ความสุข และความปลอดภัยอย่างแท้จริง ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ครับ